ตามรายงานจากสำนักงานสถิติทั่วไปของเวียดนาม ในไตรมาสที่ 2 และ 6 เดือนแรกของปีนี้ GDP ของเวียดนามเติบโตขึ้น 7.72% ซึ่งเป็นที่น่าประทับใจ มากกว่าที่คาดการเอาไว้ที่ 5.5% การส่งออกในไตรมาสแรกเพิ่มขึ้นเป็น 12.9% จากปีก่อนหน้า ขณะที่การนำเข้าเพิ่มขึ้นเป็น 15.9% ส่งผลให้เวียดนามมีดุลการค้าเกินดุลกว่า 809 ล้านดอลลาร์สหรัฐ พร้อมกับตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจที่น่าประทับใจ รายงานข่าวพูดไว้ว่า เมื่อไม่กี่เดือนก่อน เวียดนามยังอยู่ในภาวะถดถอยเนื่องจากโรคระบาด การขึ้นของเวียดนามในฐานะผู้นำการผลิต และการส่งออกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่น่าดึงดูดมากที่สุด จุดหมายปลายทางสำหรับนักลงทุนต่างชาติ จะมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเติบโตของเวียดนามอย่างแน่นอน รวมถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด และเวียดนามใกล้จะแซงหน้าเศรษฐกิจไทยแล้ว เรามาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันครับว่า มีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไร ความคิดเห็นแรก ว้าว ฉันตื่นเต้นมากที่ได้อ่านข่าวนี้ วิ่งออกไปทำงานต่อ สร้างประเทศเรา ความคิดเห็นต่อมา เวียดนามเป็นพรรคเดียว จึงมีความมั่นคงทางการเมือง มีจิตวิญญาณแห่งความรักชาติ และประเพณีมานับพันปี การพัฒนาที่ยั่งยืนจึงเป็นสิ่งที่แน่นอน ความคิดเห็นต่อมา พูดง่ายๆก็คือ พรรคเวียดนาม ทหาร ประชาชน มีความสามัคคี และมุ่งมั่นที่จะเอาชนะความยากลำบากทั้งหมด เพื่อที่จะกลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในอนาคตอันใกล้ ส่วนการเมืองของประเทศไทยก็ได้แค่นั้น ความคิดเห็นต่อมา พี่น้องทั้งหลายพยายามคิดบวก ความคิดเห็นต่อมา ดูคลิปเยอะ อ่านบล็อกไทยเยอะ มักพูดถึงประเด็นรัฐประหาร แสดงให้เห็นว่าเสถียรภาพทางการเมือง เป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดของทุกประเทศ เสถียรภาพทางการเมือง เป็นเรื่องของการพัฒนาอนาคตประเทศ ความคิดเห็นต่อมา เศรษฐกิจของเวียดนามกำลังพัฒนาไปได้ด้วยดี ซึ่งมีหลายสาเหตุ เหตุผลหนึ่งที่สำคัญมากคือ เวียดนามมีคณะกรรมการที่เป็นปึกแผ่นและฉลาดมาก นี่คือความสุขของชาติ ความคิดเห็นต่อมา ในปี 2027 เวียดนามจะแซงหน้าประเทศไทย และเป็นอันดับ2ในแง่ของความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในปี 2035 เวียดนามจะเป็นอันดับที่ 4 ในเอเชีย ด้าน GDP ต่อหัว ในปี 2050 เวียดนามจะมี GDP ต่อหัวประมาณ 27,000 ดอลลาร์สหรัฐ สูงกว่า 7 เท่าเมื่อเทียบกับปัจจุบัน ความคิดเห็นต่อมา ฉันคิดว่านอกเหนือจากการผลิต นำเข้า และส่งออกแล้ว การคมนาคมในประเทศ และการท่องเที่ยวมีส่วนอย่างมากต่อการเจริญเติบโตในไตรมาสที่ 2 แต่ฉันคิดว่าไตรมาสที่ 3 ของเวียดนามจะโต 2 หลัก เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ความคิดเห็นต่อมา อีก 5 ปีเวียดนามจะแซงไทยทุกด้าน ความคิดเห็นต่อมา ประเทศไทยต้องมีความสุขแน่ เพราะมีความเท่าทันเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมา เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เศรษฐกิจเวียดนามจะเป็นผู้นำ ไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ เพราะมีเงื่อนไขที่เพียงพออยู่แล้ว ความคิดเห็นต่อมา การพัฒนาของเวียดนามเกิดจาก 4 เหตุผลคือ 1. ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่ตั้งอยู่กลางเอเชียและติดกับประเทศจีน 2. มีภาวะผู้นำที่เหมาะสมและปรับให้เข้ากับสถานการณ์ทั่วโลกเสมอ 3. สงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน และสถานการณ์การแพร่ระบาดในจีน ได้เปลี่ยนเวียดนามให้เป็นเป้าหมายในการเคลื่อนย้ายบริษัทขนาดใหญ่ไปยังเวียดนาม 4. แนวความคิดของชาวเวียดนามมีความคล้ายคลึงกับประเทศในเอเชียตะวันออก ดังนั้นพวกเขาจึงมีจิตวิญญาณในการเอาชนะปัญหาและฉลาดมาก ประเทศไทยจะต้องถูกมองข้ามโดยเวียดนาม และสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในอีก 5-10 ปี ความคิดเห็นต่อมา ประเทศไทยเปรียบตัวเองกับเวียดนาม แต่เวียดนามไม่เคยเอาประเทศไทยออกมาเปรียบเทียบเลย เพราะจริงๆแล้วคนเวียดนามมีความสุขกว่าไทยมาตั้งนานแล้ว ความคิดเห็นต่อมา ฉันเห็นว่าคนไทยเข้าใจเศรษฐกิจเวียดนาม และอย่างน้อยก็ติดตามเศรษฐกิจในเวียดนาม ในขณะที่มีไม่กี่คนที่รู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจไทย แล้วเราดีกว่าพวกเขาไหม ความคิดเห็นต่อมา ประเทศไทยอยู่ที่ไหน ความคิดเห็นสุดท้าย เรายังห่างไกลจากพวกเขา คนไทยจำนวนมากกำลังเยาะเย้ยเวียดนาม รถไฟใต้ดินสายโฮจิมินห์ซิตี้ขาดเงินทุนในการดำเนินงาน แต่พวกเรายังคงบอกว่ากำลังจะแซงพวกเขา จบกันไปแล้วสำหรับความคิดเห็นของชาวเวียดนาม หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ หากได้แปลคอมเมนต์ผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมปักหมุดคอมเมนต์ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ